เฮ้ย เฮ้ยทำไมอ่ะมันทำไมผู้ใหญ่ปาไม่แบ่งเจ้าวะได้มาตั้ง 1,000อ่ะ
ไป มันคิดถั่วมันคิดโกงเขาต้องกลับไปขอฟ้าอีกไหมเนาะ
ไปบอกผู้ใหญ่โยเลย
กับ ขอแล้ว
ไปบอกบักโยเลยให้บักโยเคลียร์ให้มา
มันคุยฟ้า
เดี๋ยวนี้ก่อนดิ
เขาได้มาแล้ว
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยว เจ็ด ไอ้ตังค์ที่ได้มาเมื่อวานเนี่ยไอ้
เงินกับพ่อฟ้า
ไม่ใช่แบงค์50กับแบงค์20 3ใบน่ะ
เขาเล่ามาให้มานี่มานี่มานี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่เนี่ยชัดเจน
เดิน
ไปเคลียร์ไปเคลียร์
เลยเนี่ย
ฟัง
ไปเคลียร์ไปเคลียร์
ที่เอาตังค์ไปเนี่ย
ก่อนลุง
ไปเคลียร์เลยไปเคลียร์เลยไปเคลียร์
มานี่
เอาไป
มาถามพยานนี่รถใคร
ไปเคลียร์ก่อนไปเคลียร์ก่อนไปเคลียร์กับผู้ใหญ่ปลาเลย
อยู่ที่กูนะ มานี่ทำไมอ่ะลุง
มาเร็วเร็ว
เอามานี่เลยนะ
ไหนอะ
มา
เอาเงินไป
ขอเคลียร์
เอาเงินมึงมาฟัง
เออ
มึงกูไม่บอกชื่อฟ้าออกมาเป็นพยานกูไม่ให้ถ้ายืมดีกูให้มึง
ไม่ไอ้แบงค์50เมื่อวานเนี้ย
เงินกูเขาให้มาเมื่อกี้
เอาออกไปเลย
เขาเอาคืนไปแล้วเอามาเอาคืนฟ้าแล้วก็เอาเงินที่ร้อยมาลงจัดไอ้เหี้ยนี่ให้กับอีนี่
เขาไม่ได้แบ่งให้ผมเหรอ
ไม่ให้สักบาทมึงเอามาทำไม 20 มึงขับรถช่วยเขา
ผมได้ยินเขาว่า
แล้วค่อยกินข้างนอกแล้วยังมาให้กูมึงส้นตีนไหมมึงใช้กับลุงปาไปก่อนวันเนี้ย
เขาบอกให้แบ่ง ว่าให้แบ่งให้โย อมอีกแล้วอมอีกแล้ว
ถือออกไงไอ้เหี้ย
อมอีกแล้ว
โยโย่สมจิตให้ตังค์ยัง
เออ
ยังไม่ได้ให้เลย
ฝากให้ไป 100ไง
อ้าว
พี่ฟ้าเอาคืนไปเลย90 บาทมา
น่ะบอกแล้วเห็นไหม
แล้วออกจากบ้านกูให้ได้นะ วันนี้นะ
เออ
กูจะบอกหัวมึงให้แตกเลยไอ้เหี้ย22มึงมาเอาออกให้ได้ห้องกูอะแล้วเอาเงินมึงไปเลยบ้านมึงมีไหมบอกป้า
ไม่ปากปลา
แล้วญาติมึงมีไหมมาเอาดิโยให้มึงได้เกิดทีหลังมึงต้องเอาคืนจะทุกข์ไหม
ไปเอา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า
ไปมึงไหม
ไหนบอกให้ตังค์
เอาวางลง
กูไม่ให้ตังค์
วางลง
เอาวางลง
วางลง
เอาเงินมึงไปแล้วก็ไม่ต้องทุบกูแล้วมึงโง่
เออ
อีบ้ามาเอาคืน90 บาทเงินมึงเอาเงินร้อยกูมา
เอาเลิกมวยตีแล้ว
อีฟ้า
อย่าขาใหญ่ให้
ย่อ
มึงฟังดีๆว่าบักนี่ไม่รู้เรื่องว่ากูไม่
อย่า
มึงฟังมึงฟัง
บอกมึง
เอาเงิน
มึงฟังก่อน
มึงฟัง
มึงอยากใช้แบงค์บ้านกู
เมื่อกี้กูฝากตังค์ให้บักโย100ให้บักโยยัง
มึงเอาเงินมาเลยมาฝากเงินมึงมา
ไม่กูฝากมึงให้บักโยแล้ว
นี่อีฟ้าฝากให้กูมาเอามามึงเป็นพยานด้วยเงินมัน90เงินมึงที่ไหน
มันมีแบงค์ร้อยไม่ใช่เหรอ
ดูในมือมัน ดูมือมันก่อน
ไม่โยกูฝากให้มึงมึงให้คืนตังค์โย100เลย
มันมามึงอยู่เฉยๆแล้วเอาเงินถือมึงไว้ในมือไว้
ไม่เงินกูไม่มี
มีมึงมี
กูเอาเงินกูให้มึงเนี่ยให้บักโย 100
เงินมึงมีเงินกูมีเบอร์โทรมึงมีแต่มึงถือไว้
เดี๋ยวเอาไอ้ร้อย
ให้กูเป็นไม่เอา
มึงก็ให้ไป100ก็จบ
ไม่ได้มึงถือออกก่อนรอเมียมึงออกมาก่อน
เอามึงไปหาเมียกูเลย
ไม่ให้
ไป
กูเอาเงินที่80กูให้บักโย
โยมึงพาไปหาเมียกูเลยเมียไม่รู้เรื่อง
90 ไม่ให้มึงเอาเงินกูออกมาแล้วในบ้านมึงมา
ต้องเคลียร์นะ ต้องเคลียร์ได้ร้อยเนี่ย
ต้องเคลียร์รถกูมาชีวิตพวกมึงต้องเคลียร์ออกมา
ต้องเคลียร์
มามึงไปเคลียร์
ไปมึงอะ
เอาไปถามเขาว่าให้หรือเปล่า
มันไม่ได้กูไม่เข้าไปอีก
ไปเคลียร์กับเมียกูเลย
มึงออกมาเอาเลยบ้านเงินมึง90 มึงถือไว้อย่าเพิ่งออก100อะ
มาก็เลย
เขาบอกมาว่าให้ประกาศอยู่เมื่อกี้นะ
พอใจที่90 บาทต้องให้เจ้าของทุกเข้ามาเอาแล้วกูจะให้มึงคืนเจ้าฟ้าเขา
ก็ไม่ได้
ไม่ได้ต้องดูภาพที่ว่าตรงนี้กูถึงจะปล่อยพวกมึงออกมาได้
วันหนึ่งมึงหลายอารมณ์มากเลย
มึงอะไร160 บาทไม่ให้กูในแบงค์เลยอ่ะ มึงจะให้กูไปทำไม
มึงไปคุยกับเมียกูเลย
ส้นตีนแม่งตายเลย
เอา
อีฟ้าไม่รู้เรื่อง มึงต้องคุยกับเรื่องชุดสีชมพูว่ามึงให้กูมาเท่าไหร่เงินในนั้นต้องเอามาให้กู60 ไหม
ไปรอตรงหน้ารถเคลียร์ตรงหน้ารถดีกว่าไป
ไม่ให้
ไป ไปเคลียร์นู้นไปเคลียร์
มาเอาคืนไปเลย90 บาทเงินของ
มาเร็ว
ไปทั้งสี่ไปเคลียร์
พี่ฟ้าไหม
ไปคุยเลย
กับ
ไม่ได้ฟ้าอยู่ไหน
มาเคลียร์กันตรงหน้ารถเลย
ไปเคลียร์แน่ๆรถตรงนั้นไป
มีรถกูนะ
เคลียร์ไม่ได้ต้องปล่อยกูออกไปนะ
เขายังเอาแล้ว
เขาประกาศอยู่ว่าฝากให้ผมร้อย
เขาให้มา90เขามึงก็ต้องเอา93ไป50ได้ไงอีฟ้า ระวังเลย60ชั่วมือมึงอ่ะ
เออ
เนี่ยเขารอถามอยู่เนี่ยเขารอถามอยู่เนี่ย
ไม่ให้ออกมาเอาทางห้องมึงเลย
รอแล้วไปคุยกับเขาดิ
ออกบ้านมึงดีกว่าไหมเอาป้ายพอที่มาออกนะ
ไปดิไป ไปออกแล้ว
บักควายโง่60 บาทอยู่กับมันเลย40 บาทอยู่ที่กูไงกูมาปล่อยมึงออกได้อะ มาคืนไป90ได้มันซื้อให้มันตายเลย
ให้มาเอาคืนไม่ให้
การ60 อยู่ที่แบบพวกนั้นน่ะ
ให้เอาคืนแต่ไม่ให้
มันไม่ได้มา50ธรรมดาไปให้มึง90เลย70ด้วยวันเนี้ย
เอามาดิเอามาเอามา
ก็เอาเงินคืนฟ้ามา
จะเอามาดิ
เอามาไปเอาหมด
มา
ต้องให้อีฟ้าไม่ใช่ให้มึงเขากูไม่เอามึงแล้วไอ้เนี่ย
มันเรียกคุณหมอดิ
ถ้ากูไม่ได้60วันเนี้ยกูก็ไม่แล้ว
เออไม่แล้วเดี๋ยววันนี้
กูไม่เข้าไปห้องมึงนอนให้ได้ห้องกู แต่มึงมาเอาคืนเลยอีฟ้านี่เงินมึง90 บาทแล้วผัวมึงได้เยอะแล้ว กูมีแต่กูจัดกลับได้ด้วยวันเนี้ยป้ายมึงอ่ะ มึงไม่รอดแน่กับญาติมึงทั้งหมดแล้วนะ มาเอาเลยที่ตรงนี้
มา มาเคลียร์กู
ไป
ไม่
อ่ะ
เคลียร์
ได้พี่ไม่เคลียร์
เร็วเร็ว
เจ้ามีปัญหา
มาเคลียร์กัน
ไปเร็วๆ
ก็เอาคืนไปเงินมัน
ไปเคลียร์ที่เมียกู
เออ
มันมี
เลยไปเคลียร์ที่
ไม่ให้เอามันออกมาดิ
ไปเคลียร์
เอารถมึง
ไปเคลียร์
ไปกับเมียก่อน
มาเลย
ที่รถไปที่รถ
ไปที่รถมา
ก็เดินไปมันผลักกูทำไม
เออเดินมา
ตรงไหนวะ
ห่วย
ไป
ถ้ามึงไม่คืนต่อหน้านะ
ไปเคลียร์ที่รถเลย
กูบอกแล้วนะกูไม่ออก
ไป
ไปเคลียร์ตังค์
ให้เลย
เออไปเคลียร์ที่รถไป
กูไม่เข้าใจ มึงมาโวยวาย
มึงมีน้ำใจมึงก็ต้องออกไปจากบ้านกูแกล้งเป็นควาย
มึงโวยวายอะไรกูอ่ะ
ก็กูบอกว่ามึงจะออกไปไหน
มึงโวยวายอะไรกูอ่ะ
เออ
ก็มึงมาเคลียร์ทำไมกูก็บอกว่าเอาคืนไป90นี่มันเป็น50นี่
ขอบยัง
แบงค์ร้อยไปไหน
ให้บอก
อ่ะ
ไม่ให้
ขอรองเท้าดิขอรองเท้า
อยู่น้อย
เนี่ย
ไม่ได้ออกมาเคลียร์ต่อหน้ายาย่าได้ไหมเอาคืนไปหมดได้ไหม
ขอรองเท้าก็มาคุย มาถอดมาคุย
ไอ้เหี้ยเงินพวกมึงอ่ะ
มาเคลียร์เข้ามา
เออ
กูไม่เคลียร์มึงออกมาเคลียร์อีฟ้ามาดูแล้วไป
ออกมาเคลียร์
เอามาดิ เอาต่อหน้าถ่ายภาพด้วย
เอา
เพราะกูจะกล้าออกไม่ชุดแต่ ไม่ให้70กูไม่ให้
ไว้เจ้าของ
เขาออกมาจากบ้านกูเลย
ไปดิ ไปเคลียร์ตังค์เขาก่อนสิ
เขาไปมึงออกให้ออกมาก็มาเอาดิ70 บาทมึงต้องเคลียร์ให้กูไหม
ไปเคลียร์กับเขาก่อน
มึงออกมาเคลียร์ข้างนอก
มันเคลียร์ข้างนอกมันบอกไม่เคลียร์ข้างใน
มึงออกไม่ได้บ้านมึงอ่ะที่ไหน มึงเข้าออกมาเคลียร์อีฟ้านี่เงินมึงไหม
ไปเปลี่ยนป้ายเลย
เปลี่ยนป้ายนะ
มึงออกมาดิ ออกได้ไม่ได้ดิ
เขาออกมาแล้วหนี
ออกจากบ้านกูไป
เขาออกมาแล้วหนีไปไหนแล้ว
เฮ้ยมึงโดนชกแน่มึง
มึงไปแล้วจ้ะมึงมึงใจ
ไป
ไปดิไปเคลียร์หมอฟ้าก่อนไป
ได้ก่อนเถอะ มึงออกมาเคลียร์เอาเงินมึงน้อยดูแลไปด้วย
ว่า เออไปเคลียร์เลยว่าผู้ใหญ่ปลาไม่ให้กัน 100
กูไม่ให้ออกกูไม่ได้17 ให้เอาไหม
ไปเพื่อนไปเร็ว
กูไม่เข้าไปบ้านมึง
ไป
กูจำได้ถ้าให้มึงวันนี้กูไม่ให้70เอาคืนไปได้ไหมเก็บของมึงไปได้ไหมออกจากบ้านกูได้ไหมนี่คือบ้านกูมึงถอยไม่ได้ มันยกมา50 70มันใช้ไม่ได้เนี่ย60 บาทมันเอาขึ้นไปหมดหรอกป้า
ไปบอก
กูไม่เข้าไปให้มันออกมาเอง
หมอฟ้าเลยว่าผู้ใหญ่ปลาไม่ให้เจ้า 100
กูไม่ไปอยู่แล้ว
มึงต้องเคลียร์ดิ
กลับมาแน่
ถ้ามึงไม่ได้ตังค์นะ
มึงโทรดิมึงกล้าปากแตกแล้วเนี่ยกับเอ มึงมีเหมือนกูไหม
มานี่ก่อน
แล้วมึงกล้าไหมกลับไปก่อนมึงกล้าเอาคืนไหมต่อหน้าชาวบ้านเงินมึง90 บาท
ต่อหน้าชาวบ้านด้วย
มึงฟ้าป้ายบักเยอะ
ไอ้เบ ต่อหน้าชาวบ้าน
กูไม่ให้เอาเงินมันไปแล้วมึงอยู่กับพี่น้อยไป
เฮ้ยมาเคลียร์กับเขาก่อนที่มึงได้เงินน่ะ 100
กูไม่แดกของมึงไง โดนแน่บักกล้วยงี่เง่าแล้วญาติมึงอ่ะ
เออผู้ใหญ่ปลาไม่ให้เจ้าอ่ะ มันไม่ถูกนะ
มึงอย่ามากูรู้รถอย่างเนี้ย
เออ
กูไม่ได้ให้ด้วย17บอกมาเคลียร์เลย7
เออ
90 บาทแล้วให้บักโดไป50แล้วก็
เออก็นั่นน่ะสิ
เงินกูเก็บไว้ด้วยแบงค์ร้อยอ่ะ
เออทำอย่างนี้ไม่ถูกหรอก
มึงไม่ขึ้นไม่แล้วไหมกูแล้วตรงนี้กลางให้ไหมบักโยขับไปดิเลย
เออก็ใช่เพื่อน ไปเลยไปเคลียร์เลยไปเคลียร์
ไปเลยขึ้นบ้านเลยกูอยู่กับมัน
เฮ้ยเนี่ยเมียกูมาแล้วอ่ะมาเคลียร์ดิ
มาแล้วเร็วๆรีบไปเคลียร์เลยเพื่อน
มันขี่รถเก๋งมา
มาเมียกูมาแล้วมาเคลียร์เลย
ไปเร็วไปเคลียร์เรื่องเงินจะไม่ได้เงิน100
แล้ว เคลียร์เรื่องว่าอะไร
เรื่องเงินน่ะ
เรื่องเงินไง
90 บาทมาเอาให้หมดไม่ใช่50 บาทให้บักโย
ไม่ใช่ เขาต้องให้เจ้า100ไงหมอปลาให้เจ้า 100เจ้า
เอาตำรวจมาเคลียร์
นี่
เอาคืน
มาเคลียร์เลยมาฟ้อง
กูจะให้บักโยกับเนี่ยคืนให้มัน90
มา
บาทหมดเลยดีไหมนะแล้วเงินมึงก็ไปใช้ให้ได้ดิ
ดีดีดี
มา เคลียร์
มาเร็วๆมาเคลียร์ก่อนมาแล้ว
มันออกมาจากห้องกูไงจะให้กูเข้าไปในเมียมันหาว่ากูทำร้ายเมียมันนะ
อาจารย์หมอมันฉลาดมันไม่ยอมเข้า
กูต้องให้บักโย 70แล้วอีฟ้าเอามาให้กูอีกรอบหนึ่งไหมแล้วป้าก็ได้ใช้เงินในนี้
มันไม่ยอมเข้า เออมันฉลาดมันไม่ยอมเข้ามันกลัวแบบ
เขาให้กูแล้ว
ทำร้ายมันว่าอย่างนี้แม่
เขาได้เป็นพันนู่นลุงป้า
เฮ้ยฉันเป็นพยานอยู่ไม่ต้องกลัว
ก็มาเอาดิเงินพี่ฟ้า
ฉันเป็นพยานให้แก
บอกอีฟ้ามาเคลียร์เขาบอกเขามาเคลียร์กับพี่ฟ้าก่อนอยู่เฉย
เออไปเลยไปเคลียร์เลยเพื่อนร้อยต้อง 100 อ่ะเออผู้ใหญ่ปาไม่ให้เจ้าได้ยังไงวะ
ว่าลูกสาวแล้วไม่ได้เล่าตรงนี้ บักโยนี่หน้าด้านไหมกับอีบี
เออมันหน้าด้านสิมันเอาของเธออ่ะมันหน้าด้านเนี่ยมันหน้าด้าน
มึงไม่เข้ามาเคลียร์พวกกูอ่ะ
ใช่เธอจะไปเคลียร์กับเรือไปเคลียร์เชื่อสิแกเชื่อฉันดิ
โลเกแม่
มึงจะเข้ามาเคลียร์พวกกูทำไมไม่มีบ้านอ่ะ
มันต้องมีภาพด้วยมันต้องมีภาพ
บักนี่ด้วย
มันจะพิพาทเป็นพยาน
ด้วย
กูไปที่ศาล
ว่าเองได้รับเงินแล้ว
มึงนั่นแหละไม่ได้เกิด
ไอ้ถอดรองเท้ามานี่ก่อน
ไป
มึงขับไปน้อยๆคำนี้แล้วมึงเข้ามาเคลียร์ออกมาเคลียร์ต่อหน้าชาวมวลชนเนี่ย
เร็วๆ
ไปเลยน้อยคำนี้
มึงก็
พี่น้อย
มึงเฝ้าด้วยนะมึงกับผัวมึงที่ไหนพ่อมึงตายไง
เออ
เมียกูมาแล้วอ่ะ
มาแล้วเร็วๆ
มึงไม่พูดกูไม่เอาหรอก
อย่าเพิ่งหนีไปไหนดิ
มึง
เอาเมียกูมาแล้วมึงไม่ทักเคลียร์กับเมีย
มาแล้วเร็วๆ
ให้เขาพูดบ้างไอ้เหี้ยสองตัวมึงอ่ะ
เออมาแล้ว
มึงพูดว่าไงฟ้า
ฟ้องเลยเออเออเอา
เอาตังค์ไปยัง
เอามานี่ให้เจ้าไป
เออ
ไม่ได้ให้
ปึก
นะให้โย 70
พี่เล็กอยู่ไหนตังค์พี่รถเล็ก
อันนี้ขึ้นให้เอามาเอาขึ้นไปกูจะกลับบ้านไปเมืองนอกก่อนกูมารับ
ไม่พี่เล็กเก็บไว้เถอะ
แล้วมึงมีปัญหาอะไรมึงไม่ยอมออกมากับผัวมึงฟังนะทีเนี้ย
ใจเย็นเดี๋ยวตังค์ให้
ไม่คือว่าบักยอมันหน้าที่ทุกข์ไหม
มันทำอะไรพี่อะ
อะไรอ่ะ
บักปลาเอาเงินอยู่ที่มันแล้ว1,000 แล้วมึงหมายถึงว่ามึงให้
เออ
ห้ามพูดมึงห้ามพูดไม่ดี
กู พี่ให้บักโยแล้วก็นอนกับแฟนป้า
ค่อยๆค่อยๆ
เอาลูกปลาไปด้วย
เฮ้ยทำไมทำอย่างนี้ล่ะทำกับเขาอย่างนี้ได้ไงเล่าทำแบบนี้อย่างนี้ไม่ได้นะทำไมทำอย่างนี้ไม่ได้นะทำอย่างนี้ไม่ได้
มึงไม่ยอมเหรอ อ่ะ กูรู้แล้ว
มัน ทำไมทำ พี่เล็กอย่างงี้นะพี่
พอกันแล้ว
ทำ
เล็กนะ
ตอนนี้พอกันนะ
กับบักโยทำไมขนมอ่ะ
ไอ้ที่นี่ตัวเรื่องเจ๊เนี่ย
เดี๋ยวจับอยู่กับสมจิตแล้ว
ทำไมทำกับพี่เล็กอย่างนี้นะเอาเงินเพิ่มอะไรเงิน
เออ เนี่ย
ได้มาดิ
ใช่ไหม
ไม่ใช่
เออ
ใช่ไหม
เออ
มึงไม่กล้าขออนุญาตเขาอ่ะ
มันก็อยู่นั่นน่ะ
มันเขาให้กู90กูต้องกินข้าว
เออ
ให้หนูด่าให้ไหม
แล้วผมกินอะไรอ่ะ
เออ
พี่ให้บักโยใช้บ้างดิ เอ้ยแม่งตามันอ่ะ เขาอยู่ด้วยกันหมดมึงขึ้นไปกับแกแล้วก็อยู่ที่แกแล้ว
เอาเงินที่
กระเป๋าละป้าไปเอามา
กระเป๋าเอาแล้วกระเป๋าตังค์หนูอยู่ไหน
ที่ไปรู้ว่าในห้องอ่ะงานจะเงินอยู่บ้าน
เนี่ย
อ่า
เรา
หัวเราะแล้ว
เนี่ย
เอาสัก50ได้ไหม
เฮ้ยมาเอาไงกับเมียกู
มา
เขาให้เล็กกูสมจิตใช้แล้วก็เจ้าอยู่ในนี่กับ
ให้กู50กูไม่มีเลย
นั่น
กูไม่มีเลย
งั้นเอาไปละคือน่ะมึงเอาไปน่ะมึงขึ้นไปเอาเงินนี่ก็เอาขึ้นไปหมดได้ไหมว่ากูมี
เอาขึ้นมา
ขึ้นไปเลย เอาไปให้เราได้
เดี๋ยวดิมานี่ก่อน
มานี่ก่อนมาเอาตังค์
ไอ้นี่เอาให้ได้
ไอ้แบงค์ร้อยน่ะ
เอามันไปเลย
ไอ้แบงค์ร้อยน่ะอยู่ไหน
มึงให้กู90ไฟฟ้าเมื่อกี้
ไม่มีสีแดงอยู่
แล้วมึงใช้ได้ยังไงมึงเอาไปเลย ไม่ได้มึงพี่โกงไหมพี่
ร้องไห้
โยให้ไป
ร้องไห้
แล้วอย่ามาตอแหลกับพวกกู มึงไม่รู้จักสันดานพวกกู
ในเพื่อนร้องไห้เรื่องอะไรมาเนี่ยเธอมีอะไรบอกฉันนี่ มี
แล้วมึงอยู่เฉยๆดิ
ไม่มึงร้องไห้เรื่องอะไร
กูจะให้เมียกูมาตบมึงไงกับโยนะ
ทำไมอ่ะ โยมทำอะไรเธอบอกฉันดิ
มึงมาทำอะไรที่บ้านกูอ่ะ
อ้าวโอเคกูก็พูดอาศัยนี่แหละ
แล้วมึงเข้ามาทำไมอ่ะไม่เข้ามามาล็อกอีนี่ไว้ดีๆอ่ะ
เอานี่อ่ะเอาเพื่อนเอาตังค์มาเฮ้ยเพื่อนเอาตังค์มาเพื่อนเงินเจ้ายังอยู่นี่
70ไหม
เออ ก็นั่นน่ะดูดิ90แล้วน่ะ
90 เนี่ยขึ้นไปเอาอยู่
เนี่ยฉันดูแลเงินให้เจ้าแล้วเนี่ยไม่ให้บักโยมก็เอาไปแล้วมันไว้ใจได้ที่ไหนอ่ะ
ได้เนี่ยมัน
เออมันน่าได้ไงเนี่ยฉันน่ะไปเอาเงินทัวร์มาให้นะเนี่ย
วันเนี้ย ที่ยากเหรอ
แกจะขอบใจฉันนะคำไม่มีเลยฉันไม่จะไปเอาให้แกเนี่ย
ดูไปอย่างนั้นใช่ไหม
เออไอ้บักโยมมันเผลอไม่ได้เลยมันจะเอาอย่างเดียวเลยอ่ะ
เจ้าแกล้งซื้อเจ้าบ่เห็นนะ
เออก็เนี่ยดิมันทำกับเพื่อนอย่างนี้ไม่ได้ฉันเข้าใจเพื่อนไง
บักโย่น่ะเขาหน้าด้าน
เออ มันหน้าด้านใช่ไหม เออ
ชอบกู
เออ
ดีก็ชอบนี่บักอาม
มันชอบมายุ่งกับเราเนี่ยฉันมันจะไปทวงเงินจากมือมันมาเนี่ยมันเอาใส่กระเป๋าเลยเมื่อกี้เนี่ยแบบโยอ่ะ ฉันเลยดึง
พูดแล้วกันแล้ว
เออฉันเลยดึงเงินจากมือมันไงไม่งั้นแกอดเลยอ่ะ
งั้นนี่ป้างั้นมันเนื้อป้าเขาบอก
เออ เออใช่เข้าใจอ่ะเพื่อน
ไม่ต้องตาม เจ้ามาอยู่
กูอยู่ข้างนอกนี่แหละกูไม่เข้าไปล้อข้างในอ่ะ
กินยามัน
เออเออเออ